ครับตัวนี้เป็น แอร์เคลื่อนที่ Natural ขนาด เก้าพัน บี ที ยู นะครับ ใช้กับ มุ้งขนาด เจ็ดฟุตสูงเมตรห้าสิบนะครับ ตัวนี้จะเป็นตะกร้า ใส่ไว้ตรงบริเวณคอยเย็นนะฮะเพราะว่าตัวอ่านอุณหภูมิอยู่ ด้านหลัง คอยเย็นนะฮะ กันไม่ให้ลม ดูดติดตัวกับคอยเย็นนะฮะ เพราะจะทำให้ลมปล่อยมาด้านหน้าน้อยฮะ ตั้งอุณหภูมิไว้ที่ สิบเจ็ด องศาครับ